เปิดตำราทำแกงบุ่มไบ่เนื้อ
ชุบชีวิตแกงไทยโบราณที่ได้มาจากเมืองมุมไบ
หอมมาก
อย่างแรกมาเตรียมพริกแกงแกะเม็ดออกแช่น้ำจนนิ่มนำมาตำให้ละเอียดใส่ตะไคร้ข่าและขมิ้นชันตำให้ละเอียดละเอียดแล้วจากนั้นใส่กระเทียมหอมแดงลงไปจนเข้ากันเครื่องเทศเราไปคั่วให้ละเอียดเอาไปใส่ในครกจากนั้นใส่กะปิลงไปลงลงไปลงไป
พอ และ โขลก บด แล้ว จาก โขลก
ทุกอย่างเข้ากันเป็นอันเสร็จแล้วพริกแกงจะใช้ส่วนสะโพกหั่นเป็นชิ้นประมาณ2
เนื้อ หั่น
คูณ 2 นิ้วน้ำใส่เกลือพอน้ำเริ่มร้อนก็ใส่เนื้อลงไปเคี่ยวจนนุ่มเนื้อนุ่มแล้วเราก็จะมาตั้งหัวกะทิให้แตกมันแกงลงไปผัดจนหอมตามด้วยเนื้อจากนั้นค่อยๆเทหางกะทิลงไปปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกและน้ำปลาเราจะเคี่ยวไปสักพักจนน้ำเริ่มข้นผักที่เราจะใช้ก็จะมีแตงร้านหั่นเป็นท่อนผ่าสี่เอาเมล็ดออกอย่างที่เราจะใช้ก็คือหัวหอมใหญ่เปลือกแล้วหั่นตามขวางไอ้ตามขวางนี่มันแนวนอนหรือแนวตั้งช่างมันเถอะค่ะใส่ผักลงไปแค่พอหอมสุกไม่ต้องให้ผักเปื่อยคุณก็จะได้แกงบุ่มไบ่ชิมกันเถอะเนื้อนุ่มมากแกงคือหอมน่าทานมาก
ตั้ง พอ ใส่พริก จาก ปรุง ผัก อีก ออก ช่างค่ะ ต้ม แล้วคุณ ไม่ กลิ่น รสชาติมีเปรี้ยวหวานเค็ม
รสเสมอกันไม่มีอะไรนำโดดแกงข้นถ้าเอาไปราดข้าวต้องอร่อยแน่ๆอยากลองชิมก็ลองไปทำตามกันดูนะอร่อยมาก
น้ำ ใคร